ตัวเล็กเพื่อนรัก ตอนกระรอกน้อยขี้กังวล ปี๊บเป็นกระรอกน้อยขนฟู หางเป็นพุ่มสวยงาม แต่สิ่งที่ทำให้ปี๊บไม่เหมือนกระรอกตัวอื่นๆ คือเขาเป็นนักสะสม ไม่ได้สะสมแค่ถั่วลิสง หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ ปี๊บสะสมความกังวล
วันนี้ท้องฟ้าจะถล่มลงมาไหมนะ แล้วถ้าถั่วที่ฉันซ่อนไว้ถูกกระรอกตัวอื่นเอาไปหมดจะทำยังไงดี
วันหนึ่งมีข่าวแพร่สะพัดในป่าว่า ต้นไม้ถั่ววิเศษที่ออกผลแค่ปีละครั้งกำลังจะออกผลแล้ว ใครที่เจอและได้กินถั่ววิเศษจะโชคดีตลอดไป กระรอกทุกตัวตื่นเต้น รีบพากันออกไปตามหาทันทียกเว้นปี๊บ
แต่ถ้าเดินไปแล้วเจองูล่ะ แล้วถ้าถั่ววิเศษมันเป็นถั่วปลอมล่ะ
ในขณะที่เพื่อนๆก็ลอกออกตามหาถั่ววิเศษกันอย่างกระตือรือร้น ปี๊บกลับเดินไปอย่างช้าๆ ก้มๆเงยๆอยู่แถวโคนต้นไม้ใหญ่ เขามัวแต่กังวลเรื่องการเดินทาง เรื่องอากาศและเรื่องอื่นๆอีกมากมายในกระเป๋า เพื่อนกระรอกบางตัววิ่งไปไกลจนเหนื่อย บางตัวก็หลงทาง บางตัวก็เจอทางตัน แต่พวกเขาก็ยังมุ่งมั่นตามหาถั่ววิเศษ ในที่สุดปี๊บก็ตัดสินใจที่จะลองเดินไปตามทางที่เพื่อนๆไปกัน เขาค่อยๆเดินอย่างระมัดระวัง แม้จะยังมีความกังวลอยู่ในใจ และแล้วเขาก็มาถึงที่โล่งแห่งหนึ่ง และสิ่งที่เขาเห็นคือต้นไม้ถั่ววิเศษ มันยืนตระหง่านอยู่กลางลานกว้าง มีถั่วเปล่งปลั่งสีทองอร่ามเต็มต้น แต่ไม่มีกระรอกตัวไหนอยู่เลย เพื่อนๆกระรอกทุกตัวมัวแต่เดินไปไกลเกิน โดยไม่ได้สังเกตต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆเลย ปี๊บรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่คิดว่าตัวเองจะหาเจอ แถมยังเจอเป็นตัวแรกอีกด้วย ปี๊บค่อยๆขึ้นไปบนต้นไม้ เลือกถั่ววิเศษที่สวยที่สุดมา1เม็ด แล้วก็กินอย่างอร่อยอร่อย เมื่อเพื่อนกระรอกกลับมา พวกเขาต่างผิดหวังที่หาถั่ววิเศษไม่เจอ แต่เมื่อเห็นปี๊บยืนยิ้มอย่างมีความสุข พวกเขาก็ประหลาดใจ นายเจอถั่ววิเศษเหรอปี๊บ
ฉันเจอมันเพราะฉันมัวแต่กังวลว่าจะเจออะไรระหว่างทางนี่แหละ เลยทำให้ฉันเดินช้าๆ แล้วก็สังเกตเห็นมัน
ตั้งแต่นั้นมาปี๊บก็เปลี่ยนจากสะสมความกังวลมาเป็นสะสมช่วงเวลาดีๆ และความทรงจำที่มีความสุขแทน บางครั้งการเดินช้าๆ และใส่ใจกับสิ่งรอบตัว ก็อาจจะทำให้เราค้นพบสิ่งที่มีค่าที่สุดได้อย่างไม่คาดฝัน และชีวิตก็สนุกขึ้นเยอะเมื่อเราปล่อยความกังวลบางอย่างไปบ้าง แล้วเจอกันเรื่องต่อไป อย่าลืมกด subscribe นะครับ